วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมาฝากทุกท่าน และจะพาทุกท่านมาพบกับผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งท่านจะมาบอกเล่าความเป็นมาของกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ว่าจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไร และมีส่วนช่วยเหลือสถานประกอบกิจการอย่างไรค่ะ
ค่ะก็กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานนี้นะคะจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมสำหรับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับให้ผู้ประกอบกิจการนะคะหรือว่าเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยค่ะกู้ไปใช้ในการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะหรือทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานหรือให้เป็นเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่สถานประกอบกิจการหรือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะแต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการประกาศกำหนดค่ะ
ค่ะแล้วใครบ้างที่สามารถมาขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนได้บ้างคะ
ผู้ที่จะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนก็จะประกอบไปด้วยผู้ดำเนินการทดสอบหรือว่าศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานผู้ประกอบกิจการนะคะแล้วก็ศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะคะจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมและพูดคุยกับสถานประกอบกิจการที่ได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานกันค่ะ
บริษัทก็ได้ทำการพัฒนาทักษะพนักงานนะครับผ่านการฝึกอบรมนะครับซึ่งได้จำนวนมากกว่า70%เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ
ค่ะแล้วเงินที่ได้รับค่ะจะนำไปใช้ทำอะไรคะ
ที่เราเอากลับมาก็คือกลับมาร่วมพัฒนาหลักสูตรรวมทั้งการซื้อหรือสร้าง Facility อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาพนักงานก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นอย่างมากนะครับที่มีโครงการดีๆสำหรับเพื่อนๆนะครับสถานประกอบการต่างๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับเมื่อเราลงทุนกับพนักงานเราก็ได้ทันทีไม่ว่าจะได้เงินสนับสนุนหรือไม่นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ผลทันทีจากการลงทุนในตรงนี้
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานมีประโยชน์กับสถานประกอบกิจการซึ่งสามารถนำเงินที่ได้รับไปใช้ในการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานได้มากมายเลยค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสถานประกอบกิจการนะคะผู้ดำเนินการทดสอบแล้วก็ศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถที่เข้าหลักเกณฑ์นะคะมาใช้บริการกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ